แล้วก็มีคนซื้อของเยอะเธอก็เลยทำเหมือนเดิมอะพยายามลอกเลียนให้คล้ายเดิมมาทำเดือนนี้ แต่พฤติกรรมคนเป็นไงเปลี่ยนแล้วจ้ะแม่ เพราะฉะนั้นคุณเริ่มเห็นอย่างว่าถ้าคุณลง 10 โมงกับลง 10โมง10 นาทีคู่แข่งคุณเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันละเวลา AI มันมา track คอนเทนต์คุณอะ AI มันไม่รู้นะครับว่าคอนเทนต์เนี้ยตลกแค่ไหนวะเพราะว่ามันเป็นหุ่นยนต์มันไม่รู้ว่าอันเนี้ยตลกแค่ไหนทำคอนเทนต์ให้สวยเมื่อสวยพวกคนกดไลค์เยอะก็มีสิทธิ์จะ feed ทำคอนเทนต์ให้มีประโยชน์คนก็จะกด save กดแชร์ก็ไปได้ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบคอนเทนต์เรื่องการตลาด branding ธุรกิจ IT gadget ที่เล่าสนุกลุกนั่งสบายไม่น่าเบื่อไม่ต้องฟังแบบเร่ง speed ฝากติดตามช่องการตลาดการเตลิดไว้ด้วยนะคะ แอมอยากได้ 100,000 sub บ้าง อยากได้โล่กับเขาบ้างค่ะ เห็นคนอื่นเขามีอยากมีบ้างค่ะ สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ในส่วนของคลิปนี้รับบทตอบคำถามท่านหนึ่งนะครับเป็นคำถามที่มีเยอะมาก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 นะคะคำถามมันก็คือคุณแอมค่ะทำไมเราลงคอนเทนต์ไปเนี่ยวิวบางทีมันมากมันน้อยมันไม่เท่าๆกันนะคะ เธอเชื่อปะใครที่มี critical thinking เก่งๆนะก็จะเจอคำตอบนี้จากใจตัวเองได้ตั้งแต่มีคำถามเลย แต่ก็อาจจะมีคนที่เขาไม่เข้าใจจริงๆอะว่าแบบคุณแอมทำไมบางอันมันลงไปมันก็พันวิวบางอันมันแสนบางอันมันล้านแล้วมันมีที่มาที่ไปยังไงเหรอซึ่งแอมก็มานั่งคิดดีๆมันก็มีคนมีสิทธิ์ที่จะไม่เข้าใจเนาะไม่ได้ด่าว่าคุณไม่รู้เรื่องว่าคุณโง่นะคะเปล่านะคะ แต่ว่าบางทีแอมก็คิดว่าเอ๊ะทุกคนก็น่าจะเข้าใจประมาณนี้หรือเปล่าวะแบบแอมคิดไปเองอะไรเงี้ยแต่ก็มีคนถามมาเยอะเยอะแบบเยอะเลยนะคะก็เลยเอามาทำเป็นคลิปดีกว่านะคะที่จะเล่าให้ฟังว่าแบบแต่ละคลิปอะมันมีหลักการยังไงวะมันถึงได้วิวไม่เท่ากันมากน้อยแน่นุ่นนี่ซึ่งสามารถฟังได้ทั้งจะเป็นแบบ YouTube TikTok หรือแพลตฟอร์มไหนก็คือเป็นหลักการเดียวกันแบบเดียวกันหมดเลยนะคะแม่ๆก็เป็นการตอบจากคำถามที่คนถามมาในช่องนะคะ พร้อมแล้วกด subscribe กดก่อนกดกดกดเร็ว กดยังกดว่าแล้วเนี่ยกดกดขอบคุณนะคะ กดแล้วใช่ไหมคะ กดแล้วก็ฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวจะบอกแบบนี้ก่อนเลยนะคะ คือพ่อพ่อแม่แม่นะอาจจะคิดว่าคอนเทนต์ที่คุณลงไปอ่ะมันเหมือนกันเว้ยเธอนึกออกไหมเธอจะมีความคิดว่าเนี่ยคุณแอมคอนเทนต์เหมือนกันเลยเนี่ยเรื่องเดียวกันเรื่องใกล้เคียงกันคอนเทนต์แบบนี้เคยทำได้แสนวิวนะแต่ทำไมลงอีกทีนึงมาได้พันวิวมันไม่แสนวิวคุณต้องเข้าใจความจริงข้อนี้ก่อนว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่ได้ Apple to Apple ไม่ได้เหมือนกัน100%ถูกไหมเนื้อเรื่องก็ต้องแตกต่างนิดนึงอย่างสมมติแอมทำคอนเทนต์เรื่องทำไม personal branding ถึงดี กับอีกคลิปหนึ่งแอมทำเรื่องทำไม personal branding ถึงดีภาค 2คือว่าเหมือนกันปะล่ะไม่เหมือนคลิปหนึ่งแอมทำว่าสอนวิธีการลงคลิปใน TikTok ให้ได้ล้านวิวอีกคลิปนี้บอกว่าสอนวิธีการลงคลิปใน TikTok ให้ถูกต้องมันเหมือนกันไหมไม่เหมือนมันไม่ได้เหมือน 100%แต่คุณอาจจะคิดว่าก็นี่ไงทำคอนเทนต์ใกล้เคียงเดิมเลยอะหรือแม้แต่คุณบอกว่าเนี่ยทำคอนเทนต์ปิ้งหมูปิ้งอ่ะคอนเทนต์ปิ้งหมูปิ้งแล้วคุณคิดว่าปิ้งหมูปิ้งจะแบบปิ้งหมูปิ้งไปได้ล้านวิวแล้วพอมาอีกตัวหนึ่งก็ทำปิ้งหมูปิ้งเหมือนกันมันไม่ได้เหมือนกันไป100%ที่รักไม่ได้เหมือนทั้งแต่อะไรแสงตอนนั้นก็ไม่เหมือน เรื่องก็ไม่เหมือน ต้นคลิปก็ไม่เหมือน หน้าปกคลิปก็ไม่เหมือน เวลาที่คุณลงก็ไม่เหมือนเดิมนึกออกไหมคะคุณต้องเข้าใจปัจจัยพวกนี้ก่อนเมื่อคุณเข้าใจปัจจัยพวกนี้มาคุณจะเริ่มเข้าใจว่าโอเค สมมุติว่าตัวหนึ่งคุณเคยลง10โมงอีกตัวหนึ่งคุณไปลง4โมงเย็นแล้วลงวันไม่เหมือนกันด้วยเช่นคุณอาจจะบอกว่ามีคนหนึ่งอะลงวันหวยออกแล้วคนเล่าเรื่องชาบูแล้วปรากฏว่าเดชะบุญว่าวันนั้นเนี่ยคนอาจจะเหมือนกับถูกหวยเยอะก็เลยไปดูคลิปชาบูคุณแล้วไปกินเยอะแต่คอนเทนต์แบบเดียวกันอาจจะกลายเป็นว่าคุณเหมือนคุณอาจจะคิดว่าเอ้ยเนี่ยมันก็ลงแบบเรื่องใกล้เคียงกันนะแต่ลงผิดวันไปลงอีกวันหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นวันนั้นอาจจะมีแบบข่าวไม่ดี อาจจะมีข่าวแบบแย่ๆเกิดขึ้นในวันนั้น คนก็เป็นไงไม่มีกระจิตกระใจจะไปกินชาบู เธอเข้าใจปะเห็นไหมปัจจัยเนี่ยมันมีเยอะมากเลยเวลาสถานที่คลิปที่ลงวันที่ลง mood อารมณ์ของคนในประเทศอย่างแอมยกตัวอย่างนะอย่างช่วงที่เราอ่านคลิปตอนนี้ก็เป็นช่วงที่อาจจะมีศึกภาวะของการแบบกับประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหมคะซึ่งในการที่เรามีปัญหากับเดือดแก๊งประเทศเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยคนในประเทศเราก็เศร้านึกออกไหมเศร้าเพราะฉะนั้นช่วงนี้คอนเทนต์ที่สนุกเกินคนก็อาจจะไม่อยากดูคอนเทนต์ที่เครียดเกินคนก็อาจจะไม่อยากดูเหมือนกันฉะนั้นคอนเทนต์ที่คุณเคยทำลงในวันในก่อนหน้านี้เราได้ล้านวิวเมื่อมาลงตอนนี้ mood มันเปลี่ยนอารมณ์มันเปลี่ยนทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วยังไม่พอนะฮะคุณต้องเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคในปัจจุบันด้วยว่าเขาเปลี่ยนแปลงเร็วมากโธ่พฤติกรรมคนนะมันเปลี่ยนแปลงเร็วจะยิ่งกว่าอะไรเปลี่ยนเร็วยิ่งกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งอีกอะอาทิตย์ที่แล้วยังเคยชอบสิ่งนี้ตอนนี้ไม่ชอบแล้วเอาง่ายๆนะเหมือนละครคุณธรรมอะช่วงก่อนหน้านี้คนอาจจะชอบละครคุณธรรมแบบสไตล์หนึ่งตอนนี้ละครคุณธรรมเปลี่ยนแนวแล้วตอนนี้กลายเป็นคุณไปชอบแนวละครจีนแล้วอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนโทนเปลี่ยนลุคเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยนวันเวลาทุกอย่างมันเปลี่ยนเมื่อองค์ประกอบทุกอย่างมันเปลี่ยนผลลัพธ์ก็ไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วแล้วพฤติกรรมผู้บริโภคนะฮะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้คนเข้าใจผิดเยอะเพราะถ้าสมมติคุณเห็นว่าเดือนที่แล้วนะเขาเคยชอบเรื่องแบบนี้ใช่ปะแล้วคุณเอาของเดือนที่แล้วมาทำเดือนนี้แต่ว่าด้วยความที่พฤติกรรมมันเปลี่ยนเร็วเนาะพอมันเปลี่ยนแปลงแบบเร็วมากๆอ่ะคุณอ่ะจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยในคอนเทนต์เธอนึกออกไหมเธอจะทำเหมือนเดิมเดะเพราะเดือนที่แล้วเธอเคยทำแล้วได้ผลไงคลิปนี้เคยได้ผลได้แสนวิวไงแล้วก็มีคนซื้อของเยอะเธอก็เลยทำเหมือนเดิมอ่ะพยายามลอกเลียนให้คล้ายเดิมมาทำเดือนนี้แต่พฤติกรรมคนเป็นไงเปลี่ยนแล้วจ้ะแม่เปลี่ยนแล้วจากอะไรเช่นอย่างตอนนี้ใครขายหมาล่าเป็นเทรนด์หมาล่าปะล่ะก็ไม่ใช่เทรนด์หมาล่าแล้วก่อนหน้านี้เป็นเทรนด์หมาล่าสายพานตอนนี้ไม่ใช่แล้วตอนนี้มันกลับกลายเป็นเทรนด์ซุกี้ที่ราคาไม่แพงคือรู้ไหมเมื่อของคุณขัดกับพฤติกรรมผู้บริโภคคนไม่ดูอีกเนี่ยจังหวะเวลาทุกอย่างนะโอ้โหมันมีผลมากๆคุณจะเริ่มเข้าใจเลยว่าอ๋อ มันไม่ได้ลงในวันเวลาเดียวกันมันไม่ได้เป๊ะแต่ถ้าสมมติว่าคุณลงในเสี้ยววินาทีนั้นพร้อมกันเลยแล้วลงเหมือนกันเดะเรื่องดีเหมือนกันทุกอย่างแบบเทียบอัตราส่วนได้ดีอันนี้เปอร์เซ็นต์มันก็จะมีสิทธิ์สูงที่มันจะ feed เหมือนกันไงคะที่รักข้อต่อมาก็คือเรื่องของอัลกอริทึมคุณก็ต้องเข้าใจเรื่องของอัลกอริทึมแล้วก็ AI ในการนำส่งด้วยนะเอามาอธิบายหลักการ AI ในการนำส่งเนี่ยซึ่งหลายแพลตฟอร์มใช้หลักการแบบนี้สมมติคุณลงคอนเทนต์พร้อมกันทุกคนนึกภาพนะคุณลงคอนเทนต์พร้อมกันตอน 10 โมงเช้า 10 โมงเช้าทุกคนลงคอนเทนต์พร้อมกันตอน 10 โมงเช้าแล้วระบบจะรู้ได้ยังไงว่าคอนเทนต์ตัวไหนอะที่มันจะนำส่งเยอะที่มันจะเป็นล้านวิวคุณนึกออกไหมเมื่อลงตอน 10 โมงเช้าเขาเลยต้องหาสิ่งมาวัดเขาก็จะวัดจากปัจจัยอยู่สัก3ข้อได้อย่างแรกคือเขาวัด engagement engagement คืออะไรคือ like comment share save เขาก็จะมาดูว่ามีไลค์เยอะไหมเมนเยอะเปล่ามีคนแชร์เยอะไหมมีคนเซฟเยอะไหมซึ่งใน TikTok ก็มี metric นี้ Facebook ก็มี YouTube ก็มีคือทุกแพลตฟอร์มมี metric นี้หมดอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเมื่อทุกแพลตฟอร์มเขามี metric แบบนี้ใช่ปะเขาก็เลยวัดเรื่องแบบเนี้ยเหมือนกันหมดไงเธอนึกออกไหมเขาก็วัดเลยว่าอ๋อโอเคลงปุ๊บอันนี้ไลค์เยอะ feed เมนเยอะ feed แชร์เยอะ feed โดยการที่เขาก็จะเอาทุกคลิปที่ลงพร้อมกันตอน 10 โมง มาเทียบกัน แล้วดูซิว่าใครได้ไลค์เยอะสุด ใครเมนเยอะสุด ใครเซฟเยอะสุด ใครแชร์เยอะสุด เขาก็จะ feed คนเหล่านั้น เพราะฉะนั้นคุณเริ่มเห็นอย่างว่าถ้าคุณลง 10 โมงกับลง 10โมง10 นาที คู่แข่งคุณเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันละ สู้กันในคนละลีก สู้กันในคนละแบบคนละม้วนกันละเนี่ยเป็น feel แบบนี้ อันนี้คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 คือเขาจะวัดสิ่งที่เรียกว่าถ้าเป็นวิดีโอนะจะเป็น average view แล้วกันนะครับเป็นยอดวิวเฉลี่ย ยอดวิวเฉลี่ยก็คือเมื่อคลิปนี้ลงไปปุ๊บเนี่ยเขาจับเวลา เช่นลงไปเสร็จจับเวลา 10 นาที ลงไปพร้อมกันเนี่ยมีอยู่100คลิป แล้วคลิปไหนวิวดีสุด วิวดีสุดก็ได้ที่ 1 ฟีดดี แล้วก็เรียงมา 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จนถึงคิวที่ 100 คุณเข้าใจไหมลงไปเสร็จเขาจะมาดูเลยว่าใครวิวเยอะสุดเอามาหาค่าเฉลี่ยกัน ต่อมาคือดู duration time duration time คืออะไร คือดูว่าแล้วคอนเทนต์ของคุณเนี่ยคนดูกี่วิ เมื่อกี้เขานับแค่ดูกี่วิวใช่ปะอันเนี้ยแล้วดูกี่วิ เช่นเธอลงไป 10 โมงพร้อมกันคอนเทนต์ของแอมคนดูเนี่ยเฉลี่ย 30 วิ เพราะว่าคนอาจจะดูไม่จบนึกออกไหมคะ คือคลิปแอมทำ1นาที คนดูเฉลี่ยแอม 30 วิ อีกคนนึง 3 วิ อีกคนนึง 1 วิ อีกคนนึงดูเฉลี่ย 50 วินาทีอย่างเนี้ยชนะอย่างเนี้ยล้านวิว แอมแสน อีกคนนึงพัน อีกคนนึงร้อย get ยัง มันมีเรื่องพวกนี้ มีเรื่องของอัลกอริทึม อัลกอริทึมเขาก็จะมาช่วยจัดการคอนเทนต์ไง จัดการแพลตฟอร์มให้แบบว่าคอนเทนต์ถูกนำส่งไปดีงามอะแต่เขาต้องมีมาตรวัดนึกออกไหมเพราะอะไร เพราะว่าเวลา AI มันมา track คอนเทนต์คุณอะ AI มันไม่รู้นะครับว่าคอนเทนต์เนี้ยตลกแค่ไหนวะ เพราะว่ามันเป็นหุ่นยนต์ มันไม่รู้ว่าอันเนี้ยตลกแค่ไหน มันไม่รู้ว่าแล้วเนื้อหาเนี่ยมันดีแค่ไหนวะ มันก็เลยต้องทำการทดลองส่งให้คนดูไง แล้วถ้าคนดูจะว่าเฮ้ยชอบเลิศมากก็ feed เลยไอ้ยกตัวอย่างอย่าง YouTube อย่างเงี้ย YouTube ในเวลาคุณลงคลิปไปเสร็จใช่ไหมคะ คลิปของ YouTube มันจะขึ้นหน้าฟีดหน้าแรกด้วยใช่ไหมมันจะเอาไปขึ้นแบบเป็นหน้าแบบสำหรับคุณนะหน้าแนะนำเหมือนหน้าฟีดอย่างเงี้ยพอขึ้น ถ้ามันก็จะนับเลยว่าถ้ามันให้คลิปคุณแสดงผลกับคน 10,000 คน แล้วมีคนกดมาดูกี่คน แล้วกดมาดูแล้วดูกี่วินาที จากนั้นมันให้คะแนน สมมติมันให้คะแนนแต่ละอย่างรวมมาเสร็จเป็น point เช่นเต็ม 10 คะแนนเนี่ยแอมได้7 point 7 point แอมมันจะฟีดดี ดีกว่าคนที่ได้4 point ดีกว่าคนที่ได้3 point เขาต้องหาเรื่องพวกนี้มาวัด ฉะนั้นเป็นไงหน้าปกคลิปก็เป็นไงต้องดี ต้นคลิปต้องไปต้องดีต้องเอาคนอยู่ คนใน YouTube ก็เลยชอบตัด Highlight มาก่อนเพราะว่ายิ่งมี Highlight คนจะอยู่นานตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดคอนเทนต์ก็มีโอกาสฟีด แล้วพออยู่นานเสร็จปุ๊บ Highlight ดีก็อาจจะอยากดูต่อจนกว่าจะถึงจุดที่เคยเห็นจาก Highlight พอเป็น TikTok ปุ๊บ TikTok ก็เลยต้องพยายามกระตุ้นตอนต้นให้แบบเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะเฮ้ยทุกคนแกเอ้ยตื่นเต้นเพราะว่าตื่นเต้นเสร็จปุ๊บคนก็เอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะอยากดูต่อเข้าใจยังพอเป็น feel แบบนี้นะคะก็คุณก็จะเริ่มเข้าใจว่าปัจจัยมันแตกต่างกันนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญสำหรับแอมก็คือแอมมองว่าคุณจงเข้าใจและปรับตัว คุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ เข้าใจเรื่องนี้ว่ามันไม่มีทางหรอกที่มันจะวิวดีเหมือนกันทุกตัวใน TikTok แอมวิวก็ไม่ได้ดีทุกตัว ใน YouTube แอมนะบางตัวหมื่นบางตัวแสน บางตัวพัน บางตัว 600 แต่หน้าที่ของคุณนะให้คุณคิดเสมอคุณผลิตของดีไป คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าคอนเทนต์นั้นมันจะฟีดไม่ฟีดเพราะว่าคุณควบคุมได้แต่คอนเทนต์ของคุณแต่คุณควบคุมคนอื่นไม่ได้นะให้เขาทำดีทำน้อยคุณไปบังคับคนทั้งประเทศให้วันนี้แกไม่ต้องลงฉันลงคนเดียวคุณบังคับไม่ได้ฉะนั้นหน้าที่ของคุณคือคุณคนเดียวเท่านั้นที่ต้องเป็นคนที่ทำให้ดีถ่ายดีตัดดีเสียงดีทุกอย่างคุณเลิศ everything perfect นั่นคือหน้าที่ของคุณเลยที่คุณต้องทำให้ได้ถ้าคุณทำหน้าที่ข้อนี้ได้คุณสบาย คุณไปรอดไปต่อได้แหละพอเข้าใจคอนเซปต์ของแอมนะคะแอมก็เลยคิดว่ามีสูตรสัก 3 ข้อตามที่แอมบอกมาเมื่อกี้แหละต้องนำคอนเทนต์ยังไงก็ตามให้เกิดไลค์คอมเมนต์แชร์เซฟทำคอนเทนต์ให้คนเมนต์เยอะๆคุณไปสังเกตเดี๋ยวคอนเทนต์ดราม่าที่คนไปเมนต์กันเยอะๆเมนต์ตีกันอะคลิปนั้นก็จะ feed เพราะว่าเมนต์มันเยอะทำคอนเทนต์ให้สวยเมื่อสวยพวกคนกดไลค์เยอะก็มีสิทธิ์จะ feed ทำคอนเทนต์ให้มีประโยชน์คนก็จะกดเซฟกดแชร์ก็ไปได้เห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็อย่างแรกได้ engagement อย่างที่2ทำคอนเทนต์ให้มีคนดูคอนเทนต์ให้มีคนดูก็คือต้องถ่ายสวยตัดดีใช่ไหมคะคือเห็นแวบเดียวก็อุ้ยน่าดูอ่ะจะได้ไถไปดูหน้าปกคลิปดีเพราะว่าหน้าปกมาล่อคนก่อนสำหรับแพลตฟอร์มแบบ YouTube อย่างเงี้ยก็ให้วิวดีจากนั้นยอดวิว ระยะเวลาเฉลี่ยในการดู duration time ต้องสูงคุณก็ต้องพยายามตัดต่อให้ดีพูดให้เก่งเอาคนให้อยู่แล้วก็มีการแบบใส่เทคนิค tactic ในการตัดเก่งๆเข้ามาเนาะใส่ sound effect ใส่ถ้อยคำต่างๆนาลงมาพอใส่ไปเสร็จก็มีความไปได้สุดท้ายก็คือต้องเข้าใจอัลกอริทึมของแต่ละแพลตฟอร์มว่า Facebook เขาชอบอะไร IG ชอบอะไร TikTok ชอบอะไร YouTube ชอบอะไรซึ่งเดี๋ยวถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันได้นะคะว่าอยากให้แอมแนะนำเรื่องอัลกอริทึมของแต่ละแพลตฟอร์มไหมถ้าอยากให้แนะนำก็เดี๋ยวอาจจะทำแยกๆออกมาเป็นว่าแล้วอัลกอริทึมของแต่ละแพลตฟอร์มเขาทำงานอย่างไรเข้าใจยังบรรลุนะคะนี่คือคอนเซปต์ทั้งหมดของเหตุและผลว่าทำไมนะทำไมคอนเทนต์เหมือนกันแล้วทำไมวิวมันไม่เท่ากันล่ะคุณแม่ไม่มีทางเท่ากันอยู่แล้วค่ะคุณเองคือคนที่คิดไปเองว่ามันจำเป็นต้องเท่ากันแต่ในความเป็นจริงปัจจัยมันเยอะมากกว่านั้นนะจ๊ะโอเคถ้าพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆลุงป้านะอาชอบคลิปนี้นะคะหนูรบกวนหน่อยช่วยคอมเมนต์ก็ได้นะคะช่วยเซฟก็ได้ช่วยไลค์นะคะหรือว่าสำคัญที่สุดเลยถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ช่วย Subscribe หน่อยนะคะตอนนี้สถิติหลังบ้านนะคนดูคลิปแอมเนี่ยสมมติคนดูคลิปแอม100%นะคะ 60% ของคนดูไม่ได้กด Subscribe แล้วพอไม่ได้กด Subscribe ใช่ไหมสมมติคลิปเนี้ยมีคนดู10,000อ่ะจริงๆก็คืออาจจะมี Subscribe หมื่นหนึ่งก็ได้แต่พอมีแค่นิดเดียวก็อาจจะกลายเป็นว่ามีหลักพันอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องของ Subscribe สำคัญกับแอมมากไม่ได้สำคัญเพราะว่าแอมอยากได้ 100,000 คนเพื่อจะไปใช้ขายของอะไรไม่ใช่แต่แอมอยากเดินทางไปถึงจุดนั้นเพราะว่าแอมอยากได้ความรู้มาสอนคุณว่าแล้วเมื่อแอมได้โล่มันเป็นยังไงแล้วเมื่อแอมทำแอมใช้เวลาเท่าไหร่วะถึงทำได้แอมก็จะทดลองคุณสังเกตดูว่าใครเป็นดูคลิปแอมบ่อยๆคุณจะเจอว่าแท็กติกของแอมแต่ละคลิปในการขอให้คุณกด sub มันจะไม่เหมือนกันแล้วคลิปนี้แอมก็เอาความรู้มาบอกคุณว่าเอ้ยถ้ามีคนกด sub แอมถึงจำนวนหนึ่งอ่ะแอมก็จะได้เอามาสอนได้ไงก็จะมีเทคนิคพวกนี้เพราะแอมอยากรู้เรื่องราวพวกนี้มาใช้สอนทุกๆคนมาเพื่อให้ความรู้ทุกคนนะครับเพราะแอมเชื่อว่าความรู้เท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงเรานะคะให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นปังขึ้นได้ค่ะขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงจุดนี้นะคะอยากให้แอมทำคอนเทนต์เรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะสำหรับในวันนี้ขอบคุณทุกคนมาก Subscribe ด้วยนะคะนอนหลับฝันดีสวัสดีค่ะ